คุณย่าคะคุณย่าคะเมื่อไหร่เขาจะสร้างรถไฟเหาะคะโคล่าอยากเล่นแล้วเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวย่าไปเล่นคนงานให้นะ โอเคไหม ถ้าเกิดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวย่าจะให้หลานเล่นเป็นคนแรกเลย
โหคนแรกเลยเหรอคะเอาค่ะเอาค่ะเย้วู้ฮู้
ก็หลานเป็นหลานย่านี่ต้องเล่นคนแรกอยู่แล้ว
ขอบคุณนะคะคุณย่า
Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่าย ได้ชัวร์ สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มาอยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft เครซี่มอนสเตอร์ นั่นเองนะคะ วู้ฮู้ ขอโทษด้วยนะที่เขาห่างหายกันไปประมาณหนึ่งเดือน เอ๊ะ หรือสองเดือนอะไม่แน่ใจขอโทษด้วยนะ แต่ว่าวันนี้นะคะ พี่ขวัญก็จะมาทำรถไฟเหาะให้น้องๆดูกันนั่นเองนะคะ วู้ฮู้ อันนี้คือน่าจะเป็นแบบข้างหน้าของรถไฟเหาะเนาะ ดูหน้าตาน่ากลัวมากเลยนะคะ น่าจะเป็นบ้านผีสิงมากกว่า <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารถไฟเหาะของพี่ขวัญจะเป็นยังไงเนาะ ก็คือพี่ขวัญได้ลง mod รถไฟเหาะมาด้วยนะคะ แต่ว่า mod รถไฟที่พี่ขวัญลงไปใช่ไหม มันสามารถตีลังกาได้นะคะ แต่คือมันเร็วเกินไปไง เออ คือแบบมัน มันรีบมากอะ มันไม่มีแบบ รถไฟที่แบบช้าๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันเร็วมากนะคะ ก็เลยมันไม่สวยด้วยนะคะ คือรูปแบบรูปลักษณ์มันดูไม่ค่อยสวยนะคะ พี่ขวัญก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรานะคะจะมาทำแบบรถไฟเหาะแบบธรรมดาแบบ Minecraft กันเลยดีกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำแบบไอ้ที่มันเป็น mod ให้ดูด้วยละกันเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย คนงานบอกว่าสร้างรถไฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันเลยดีกว่านะคะ ไหนมาดูซิโอ้โห เสร็จแล้วจริงๆด้วยนะเนี่ย ว้าว หลานโคล่าจะต้องชอบมากๆแน่เลย เดี๋ยวไปตามหลานมาก่อนนะคะ นี่หลานของเราเขาอยากเล่นมากๆเลยนะคะสำหรับรถไฟเหาะเนาะ เดี๋ยวไปตามหลานมาก่อนดีกว่า ตอนนี้นะคะสวนสนุกของเรานะคะ ก็พร้อมเปิดบริการแล้วนะคะ มีทั้งชิงช้าสวรรค์นะคะ ม้าหมุนค่ะ สไลเดอร์นะคะ มีรถไฟเหาะนะคะ แล้วก็ยังมีบ้านผีสิงอีกด้วยนะคะ พี่ขวัญว่านะคะสวนสนุกมีแค่นี้ก็แบบสนุกแล้วอะจริงๆเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะสร้างอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ แล้วก็พื้นที่ไม่ค่อยจะมีแล้วด้วยนะคะ <laughs> ก็เอาไว้แค่นี้ละกันเนาะสำหรับสวนสนุกที่พี่ขวัญจะสร้างนะคะ ส่วน part ต่อไปนะคะ พี่ขวัญก็จะกลับไปเล่นในโหมดใช้ชีวิตเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เราก็คงน่าจะไม่ได้สร้างอะไรนะคะ ยกเว้นจะแบบมีน้องๆคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ขวัญสร้างนู่นสร้างนี่เพิ่มเติมหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พี่ขวัญถึงจะมาสร้างเนาะ part ต่อไปนี้เราจะแบบกลับมาใช้ชีวิตปกตินะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปตามน้องโคล่ามาก่อนนะ อึ๊บ นี่ เข้ามาแป๊บนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาหลานโคล่านะคะ ไปเล่นรถไฟเหาะนะคะ อึ๊บ โคล่าจ๊ะ ย่ามีข่าวดีมาบอกละ
ข่าวดีอะไรเหรอคะ
ข่าวดีก็คือรถไฟเหาะสร้างเสร็จแล้วจ้า
จริงเหรอคะ โคล่าอยากเล่นแล้วพาโคล่าไปหน่อย คุณย่าคะโคล่าอยากเล่นแล้ว
โอเคโอเคตามคุณย่ามานะ ตามคุณย่ามาเดี๋ยวเราจะไปเล่นคนแรกกันเลยป่ะป่ะ
โอ้โห โคล่าดีใจจังเลย โคล่าดีใจจังเลย โคล่าจะเล่นรถไฟเหาะรถไฟเหาะ
ตามมาตามมาตามมารู้สึกแบบว่าหลานของเรานี่แบบดีใจมากๆเลยนะคะเนี่ยที่จะได้เล่นรถไฟเหาะเนาะก็อาจจะเป็นรถไฟเหาะธรรมดานะคะเดี๋ยวน้องๆก็รอดูแล้วกันเนาะโอ้แต่ว่าเห็นปิกาจูตรงนู้นด้วยเห็นไหม น่ารักส่วนลูกๆหลานๆคนอื่นนะคะพี่ขวัญไม่ได้พามาเนาะเพราะว่าเยอะมากๆเลยค่ะ <laughs> โอเคพาแต่โคล่ามาแล้วกันนะคะโคล่าเขาอยากเล่นรถไฟเหาะนะคะ มามาขึ้นมาโคล่ามาแล้ว
ดีใจจังจะได้เล่นแล้วจะได้เล่นแล้ว
รอตรงนี้นะเดี๋ยวย่าไปจัดการให้ โอเคเอารถไฟออกมานะคะ วางไว้ตรงนี้ปะโคล่าไปขึ้น <laughs> จริงๆ เอ็น พี ซี น่าจะขึ้นไม่ได้นะคะพี่ขวัญไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจะสามารถขึ้นได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าลองดูค่ะ เอ้าขึ้นไม่ได้อะขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้โคล่าเดี๋ยวย่าไปเล่นก่อนนะ
โอเคค่ะคุณย่าเดี๋ยวรอบต่อไปหนูเล่นนะ
โอ้ยบอกเลยว่าย่านี่แบบกลัวนะคะกลัวความสูง <laughs> ไปแล้วค่ะ มาแล้วหูยปิกาจูวู้ฮู้ โอ้ผีเหรอไม่โอ้เราลงไปในคอมันแล้วอ่ะโอ้ยน่ากลัว <laughs> อ่าตอนนี้เราอยู่ในท้องของผีแล้วเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยค่ะโอ้ โอ้โหที่นี่ที่ไหนเนี่ยทำไมมีแต่ปลาเต็มไปหมดเลยนะคะดูดิ โอ้มีปลานีโม่ด้วยนะคะ โอ้ปลาทูน่าหรือปลาแซลมอนเนี่ยตัวใหญ่มากๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โหพี่ขวัญคิดว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำซะอีกนะคะเนี่ยมีแบบให้เราแวะดูปลาด้วยนะคะ ไปต่อได้ไหมอ่ะโอ้ยรถไม่เข้ารางโอเค เอ๊บไปต่อ ไปสิอุ้ยต้องแบบดันรถนิดนึงนะคะไป วู้ฮู้ไปต่อเลย โอ้ปลาน่ากินทั้งนั้นเลย <laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> โอ้เร็วมากๆเลยค่ะเฮ้ยข้างหน้ามีอะไร ข้างหน้ามีก้อนเมฆนะคะ ว้าก้อนเมฆฉี่แตกค่ะ <laughs> โอ้ก้อนเมฆฉี่แตกโอ้ โอ้ยเราโดนฉี่ก้อนเมฆเลยอ่ะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยงูเขียวเหรอ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ปากของงูเขียวแล้วก็อ้วกออกมาโอ้โห งูเขียวนี่แบบอ้วกออกมาเลยนะคะเนี่ยอุ้ยน่ากลัวมากดูดิ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วอันนี้อะไร อ้า เรากำลังจะเข้าปากตัวอะไรอ่ะ น่าจะเป็นแพ็กแมนนะคะ ตัวสีเหลืองๆเนาะ โอ้ยแพ็กแมนกินพี่ขวัญไปแล้ว ดูดิโอ้แพ็กแมนจริงๆด้วย อันนี้อะไร สิงโตค่ะ อุ้ย โหตัวเบลอเทอร์เลยนะคะเนี่ย เฮ้ยดูดิแพ็กแมนมีฟันด้วย <laughs> ต่อไป ปิกาจูน่ารัก เข้าปากปิกาจูแล้ว วู้วู้โห จบแล้วเหรอ สนุกจังเลยอยากเล่นอีกอะ <laughs> วู้ วู้ โคล่าไปเล่นไฟเหาะมาเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
สุดยอดไปเลยค่ะคุณย่าหนูชอบชอบค่ะ
หลานชอบย่าก็ดีใจนะ เดี๋ยวย่าคิดว่าพรุ่งนี้ย่าจะเปิดให้บริการแล้วแหละ น่าจะมีคนมาเล่นกันเยอะเลยเนาะ
ดีค่ะคุณย่าเดี๋ยวหนูพาเพื่อนๆมาเล่นด้วยค่ะคุณย่า
ดีมากจากโคล่าชวนเพื่อนๆมาเยอะๆนะ
ได้เลยค่ะคุณย่า
อันนี้นะคะก็จะเป็น mod roller coaster นั่นเองนะคะ หรือว่ารถไฟเหาะแบบตีลังกาอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งพี่ขวัญก็ลองทำไปประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพี่ขวัญก็ยังทำไม่ค่อยเป็นนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นรางที่ดูแบบบุดบุดเบี้ยวๆ แล้วก็แบบหักงอแบบไม่ค่อยสวยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครทำเป็นอ่ะ มันจะสวยมากๆเลยนะคะ แล้วแบบมันจะมี movement แบบประมาณว่าเหมือนของจริงอ่ะ คือมันนั่งปุ๊บแล้วแบบเหมือนเราแบบไปนั่งรถไฟเหาะจริงๆอ่ะ ซึ่งพี่ขวัญแบบชอบมากๆเลยนะคะ ตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่ ระหว่างอันนี้นะคะ กับแบบธรรมดาพี่ขวัญจะสร้างแบบไหนดีนะคะ แต่ว่าแบบนี้นะคะ สร้างมาคือมันก็แบบมันดูแบบ แปลกๆอะมันดูแบบโล่งๆเกินไปนะคะ ถ้าเกิดแบบเรามาวางบล็อกแบบประกบมันก็ไม่ค่อยได้อะค่ะ มันดูยากกว่านะคะ พี่ขวัญก็เลยเลือกที่จะทำแบบรถไฟแบบเดิมนั่นเองนะคะ แต่ว่าแบบนี้ก็ทำให้น้องๆดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่านะคะ วางไปแล้วก็กดไปเลย นี่หู อู้หูอู้หู อู้ my gosh เร็วมากอะค่ะ อุ้ยอุ้ยเอียงเอียงล่วง อุ้ย slow motion ว้า ถ้าเป็นของจริงนี่แบบกรี๊ดแตกไปแล้วนะคะ แบบนี้เนาะ โอ้ โอ้ my gosh โอ้โอ้โอ้อันนี้ไว อันนี้ไว อันนี้ไว ไงต่อ โอ้โห เกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวหมุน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  โอ้ โอ้โห มันไวมากๆเลยนะคะ พี่ขวัญก็นะทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ อุ้ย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 อันนี้ตีลังกา อันนี้ตีลังกา ท่านผู้ชม ดูดิ ดูดิน้องๆ พี่ขวัญตีลังกาอยู่นะ เฮ้ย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  ไปเลยไปไปอย่าค้างแบบนี้น่ากลัว <laughs> วู้ฮู้ วู้ฮู้ เย่จบแล้วค่ะ ด้วยความไวแรงสูงนะคะ รู้สึกแบบมันไวมากๆเลยนะ ฮ่าไวมากอะ จริงๆมันแบบทำได้เยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าพี่ขวัญก็ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ ดูแบบยังเป็นทางที่ดูแบบดูเบี้ยวๆแปลกๆนั่นเองนะคะ ตลกมากๆเลยอะ เดี๋ยวเราจะบินให้ดูนะคะว่าทำทางแบบไหนเนาะ นี่ก็ขึ้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้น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 จนขึ้นแบบ สุดขอบฟ้า แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเอียงนะคะ เอียงแล้วก็ลงมา ลงมาก็เอียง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 กลายมาตรงแล้วก็เอียงอีก <laughs> ดูพี่ขวัญทำดิแบบว่ายึกยือมากๆเลยนะคะ ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ ดูดิ ปึ๊บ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 มานี่ตรงนี้ต้องใส่ power นะคะ ไม่งั้นแบบมันไม่ขึ้นเนาะ ก็เลยใส่ไปสองอันแล้วมันพอใส่ไปสองอันมันเร็วมากอะ่ะ มันแบบเร็วมากแค่แบบรางธรรมดามันก็เร็วแล้วนะคะ อันนี้ก็แบบทำอ้อมนะคะ แบบดูยึกยือมากๆอะ่ะ ตรงนี้อ้อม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 มาไปตรงนี้นะคะ อู้มาตรงนี้แล้วก็ขึ้น นี่ขึ้นแบบนี้นะ ขึ้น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 เสร็จแล้วก็จะทำให้แบบมันม้วนนะคะ พี่ขวัญทำให้เป็นกลมๆไม่ได้มันมันยากจริงอะ่ะ มันยากมาก ตรงนี้มาม้วนนะคะ พี่ขวัญชอบสุดก็คือตรงนี้นะคะ แบบทำให้มันดูแบบสโลว์นะคะ แล้วแบบทำให้แบบดูน่ากลัวมากเหมือนแบบเราค้างอยู่อย่างนั้นน่ะ เหมือนเราแบบห้อยหัวลงมาแล้วค้างอยู่อ่ะ มันเท่มากอ่ะ แล้วก็ลงตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันเร็วมากค่ะจำความรู้สึกตอนนั้นไม่ได้แล้ว <laughs> เร็วมากจริง เร็วแล้วก็ปุ๊บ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 แล้วก็เข้าชานชาลาเรียบร้อยค่ะ ก็ประมาณนี้แหละเนาะ เป็นรถไฟที่แบบเป็น mod นะคะ เดี๋ยวเรามาบินดูรถไฟแบบธรรมดาของเรากันดีกว่าเนาะ ก็จะเปิดโฉมหน้าด้วยเหมือนโจ๊กเกอร์หรือเปล่า พี่ขวัญก็ทำมั่วนะ ดูหน้าตาน่ากลัวดีนะคะ แล้วก็เป็นรถไฟขึ้นมาแบบนี้ เป็นทางขึ้นมาธรรมดานะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ อืม แต่ว่าทำนานมากเลยนะ ใช้เวลาไปประมาณสองวันได้อะ <laughs> ทำแล้วพี่ขวัญก็ต้องทำอย่างอื่นด้วยใช่ปะล่ะ แคสเกมอื่นอีกอะไรเงี้ย อืม ตรงนี้จะเป็นหน้าผีนะคะ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเป็นหน้าผีที่ชื่อว่าอะไรนะ คือมันจะเป็นตัว คือมันจะใส่ผ้าสีดำอะ เออ แล้วก็จะเป็นหน้าขาวๆแบบเนี้ย ไม่แน่ใจว่าเป็นผีอะไรเหมือนกันนะคะ ก็เลยทำมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ถ้าสังเกตตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเหมือนเป็นลูกกระเดือกของเขานะคะ เอ้ยไม่ใช่ลูกกระเดือกดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ ติ่งอะ ติ่งที่อยู่ตรงคอเขาเรียกอะไรอะ ลืม <laughs> ลืมเขาเรียกว่าอะไรอะ เออ อยู่ตรงนั้นแหละ เออ ไส้ติ่ง เออ ไม่ใช่ไส้ติ่ง <laughs> ไส้ติ่งนะมันอยู่ตรงท้อง ไม่ใช่แล้ว เขาเรียกว่าอะไรอะ พี่ขวัญนึกชื่อไม่ออก เออ ช่างมันเถอะนะ แล้วก็เหมือนว่าเราอะลงไปในท้องของเจ้าผีตัวนี้นะคะ ก็คือลงมาแบบนี้ นี่ลงมาอย่างนี้นะคะ อึ๊บ พี่ขวัญก็คิดไม่ออกนะคะ ตรงนี้ว่าใส่อะไรดี ก็เลยจินตนาการว่ามันคือไส้แล้วกันนะ ตรงนี้นะคะ พี่ขวัญก็คิดว่าอยากจะให้มันเป็นเหมือนกระเพาะของตัวเมื่อกี้นั่นเองนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ได้ make sense อะไรเลยนะคะ พี่ขวัญก็แค่สร้าง ให้มันดูแบบดูดีอะ คือแบบ เอ้ย มีปลาชมอะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้มันลงใต้น้ำไง เออ ก็อยากให้มันเห็นปลานะคะ ก็เลยทำแบบนี้นะ <laughs> พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นบนแบบนี้เลย วู้ ขึ้นบนเสร็จปุ๊บ มาตรงนี้นะคะ ก็จะเจอกับก้อนเมฆนั่นเองนะคะ ก้อนเมฆของเราก็จะพีคตรงที่ว่าก้อนเมฆนะคะ ฉี่แตกนั่นเอง <laughs> ฉี่แตกลงมาตรงนี้นะคะ นี่รถไฟก็จะมาต่อตรงนี้ ฟุบ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นงูนะคะ จะแบบยึกยือยึกยือยึกยือแบบงูนิดนึงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นงูนะคะ ตอนแรกกะว่าจะทำสีเขียวคุมให้ดูมันเป็นเหมือนงูจริงๆนะ แต่ว่าใช้เวลานานค่ะ เอาแค่นี้พอแล้วกันเนาะ <laughs> ก็จะเป็นตัวงูนะคะ แล้วก็ดูหน้างูสิคะ หน้าตลกมากอะ งูนะคะ ตรงนี้สีแดงๆนี่คือลิ้นของมันนะคะ ลิ้นสองแฉกเนาะ แล้วก็มีฟันนะคะ นี่เราก็จะโดนแบบว่างูคายออกมา เอะ อะไรอย่างงี้ งูคายออกมาก็จะมาตกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ฟุบฟุบฟุบขึ้นไปต่อนะคะ ส่วนตรงนี้เรามาเจอกับแพ็คแมนนั่นเอง แพ็คแมนก็เหมือนว่ากำลังจะกินจุดอยู่นะคะ แล้วเราเหมือนจะเป็นจุดที่แบบวิ่งเข้าหาแพ็คแมนเองเลยนะ ประมาณนั้นนะคะ นี่คือจุดนะ <laughs> ไม่ใช่รูปพยาบาลนะคะ บวกเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทำเป็นจุดไปก่อนนะ โอเค เข้าปากแพ็คแมนเสร็จปุ๊บ ปุ๊บ แพ็คแมนขี้ออกมา ขี้ออกมาเสร็จแล้ว <laughs> เราก็จะไปตกอยู่ในท้องของสิงโตนั่นเอง โอ้โห ดูตาของสิงโตสิคะ โหดร้ายมากๆเลยนะคะ ไฟลุกกันเลยทีเดียวนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะเข้าในปากของสิงโตนั่นเอง อึ๊บ เข้าไปในปากของสิงโตเสร็จแล้ว สิงโตก็ขี้ออกมานะคะ ขี้ออกมาเสร็จ <laughs> ก็จะมาล่อตรงนี้นะ ขึ้นไปตรงนู้น ต่อไปคือเข้าปากปิกาจูน่ารักของเรานี่เองนะจ๊ะ พอเข้าปากปิกาจูเสร็จก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ จบค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยึกยือ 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 อ่า มีลูกโป่งนะคะ เสร็จปุ๊บจบค่ะ โห ก็ถือว่าเป็นรถไฟเหาะที่แบบว่าพี่ขวัญก็ตั้งใจสร้างมากๆเลยนะ ใช้เวลานานด้วยนะคะ พี่ขวัญก็หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดชอบตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยเนาะ เดี๋ยวจะต้องกลับบ้านซะแล้วนะคะ คิดถึงแฟนมากๆเลยเนี่ย ไม่ได้เจอแฟนนานแล้วเนี่ย <laughs> กลับบ้านดีกว่า กลับมาแล้วค่ะ ที่รัก ที่รักอยู่ไหน ที่รักคิดถึงจังเลยอ่ะ โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะเขาขอโทษนะ เขาติดทำงานน่ะ เขาติดต้องสั่งลูกน้องทำแบบสวนสนุกไง เดี๋ยวเราจะเปิดสวนสนุกให้เด็กๆแถวนี้มาเล่นกัน แล้วก็มีคนอื่นมาเล่นด้วยนะ แล้วเราก็จะรวยรวยรวย <laughs> เอาที่รักโกรธเขาเหรอ เขาแค่หายไปไม่นานเองที่รักโกรธเขาแล้วเหรอ
ผมโกรธคุณแล้วไปไกลเลย
โอ้ยที่รักคะอย่าโกรธเขานะ เขากลับมาแล้วนะ เขาจะไม่ทิ้งที่รักอีกนะ เขาจะอยู่ที่รักทุกวันเลยเนาะ ไม่โกรธเขานะ จุ๊บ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 ไม่โกรธเขานะ ไม่โกรธเขานะ
ไม่ผมจะโกรธ
เขาต้องทำยังไงที่รักถึงจะหายอ่ะ
ไม่รู้คิดเอาเอง ลูกบ่นคิดถึงคุณทุกวันน่ะ
ที่รักเขาขอโทษ เดี๋ยวเขาไปดูลูกก่อนนะ โดนแฟนบ่นจนได้อ่ะ มิกกี้จ๋า แม่ แม่กลับมาแล้ว หนูคิดถึงแม่ที่สุดเลยอะคุณแม่อะคุณแม่หายไปไหนมา หนูคิดถึงแม่มากเลยเข้าใจไหม หนูนอนร้องไห้กับพ่อทุกคืนเลย แม่ไม่ยอมกลับบ้านนะแม่ไม่กลับบ้านทำไมแม่ไม่กลับบ้านล่ะ โอ้ยอย่าร้องนะลูกนะ แม่กลับมาแล้วนะ แม่จะไม่ไปไหนแล้วนะ แม่จะอยู่กับลูกอยู่กับพ่อตลอดเลยเข้าใจไหม ค่ะแม่ แม่ห้ามทิ้งหนูไปไหนอีกนะ แม่ห้ามไปไหนนานอีกนะ มิกกี้เหงาไหมลูก หนูเหงาอ่ะ หนูอยากมีเพื่อนเล่นนะไม่มีใครเล่นกับหนูเลยอ่ะ จะไปหาพวกพี่ๆก็บ้านไกลกัน หนูไม่กล้าไปอ่ะ โอเค ถ้าเกิดมิกกี้เหงานะ เดี๋ยวแม่จะมีน้องให้มิกกี้เอาไหม น้องเหรอ มิกกี้อยากมีน้องค่ะแม่ เอาน้องค่ะ มิกกี้จะเอาน้อง มิกกี้อยากได้น้องค่ะ มิกกี้อยากเลี้ยงน้องค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่ไปคุยกับพ่อนะ มิกกี้บอกว่าอยากมีน้องค่ะคุณ
มิกกี้อยากได้น้องเหรอ ก็ได้นะ ผมก็อยากมีลูกอีกคนเหมือนกัน
ที่รักคะ คืนดีกับเขานะ
โอเคจ้า
เย้ ที่รักหายงอนเขาแล้ว จุ๊บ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  ที่รักคะ ได้ลูกสาวอีกแล้วนะคะ วู้ฮู้ ชื่อว่าน้องพลอยใสแล้วกันนะคะ ชื่อน่ารักดีนะคะพลอยใส นี่โอ้โห คุณพ่อแบบรักลูกมากๆเลยนะเนี่ย นอนกอดลูกด้วยนะคะ น่ารักมาก เราควรจะนอนบ้างนะคะ ฝันดีนะคะที่รัก เช้าแล้วค่ะตัวเอง เดี๋ยวเราอุ้มลูกเองนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเลี้ยงดูลูกอย่างดีเลย โอเคนะ โอเอ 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 น้องพลอยใส มาเดี๋ยวแม่พาไปหาพี่มิกิก่อน มิกิจ๊ะ มิกิจ๊ะ
ค่ะคุณแม่
นี่ น้องสาวของน้องมิกิไง
น้องสาวเหรอ เย้ดีใจจังเลยค่ะคุณแม่ น้องสาวชื่ออะไรคะ
น้องสาวชื่อว่าพลอยใสจ้า
โอ้ยน้องพลอยใส จุ๊บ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 พี่มิกิเองนะ เดี๋ยวพี่มิกิจะเลี้ยงน้องพลอยใสเอง
เอ๊ะ ตอนนี้พี่ขวัญมีลูกกี่คนแล้วเนี่ย จำไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็มีมีกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าทุกคนพอโตขึ้นก็จะมีบ้านของตัวเองนะคะ พอ พอทีเนี้ยบ้านเราก็จะแบบเหงาไง ไม่มีเด็กอยู่นะคะ ก็เลยต้องแบบมีลูกไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ พี่ขวัญว่าถ้าเกิดจบโปรเจกต์นี้สงสัยมีประมาณร้อยคนอะ คือมีลูกประมาณร้อยคนอะ <laughs> เราควรจะมีแบบ เออ อายุเนาะ น่าจะมีแบบอายุเหมือนจริงๆอะ เหมือนแบบพออายุเท่านี้ก็ไม่สามารถมีลูกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เหมือนแบบมีลูกได้ตลอดนะคะ ก็ไม่มีจำกัดไง มีได้ตลอด ฉันสามารถมีได้อะไรเงี้ย ฉันไม่ ฉันแบบไม่ได้เป็นวัยทองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันจริงๆมันควรจะมีแบบกำหนดอายุด้วยเนาะ Mod อะ เออ น่าจะมีแบบกำหนดอายุว่าถ้าเกิดเราแก่ขึ้นเราแบบไม่สามารถแบบมีลูกได้อีกแล้วอะไรเงี้ย เออ น่าจะสมจริงมากขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ part นี้นะคะ พี่ขวัญขอตัวลากันไปก่อนนะคะ part หน้านะคะ อยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ เดี๋ยว part หน้านะคะ จะเป็นโหมดธรรมดาเนาะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ